อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบสองปีค่ะ
ห้าสิบสองปีแล้วนะคะ ถามว่าก่อนที่จะมารู้จักเอเจลเนี่ยสุขภาพเป็นยังไง
ไม่ค่อยดีเลย ไม่ดีเลยเดินไม่ได้ กว่าแล้ว
แล้วทำไมถึงเดินไม่ได้คะ
เดินไม่ได้มันปวดในในข้อในเอวในในข้อเท้าแล้วมันปวด
เหรอคะ แล้วหลังจากนั้นเดินไม่ได้ทำไงอะนอน
ก็
อยู่บ้าน
ก็อยู่อยู่ที่บ้านสองปี
บ้านเฉยๆ นอนนิ่งๆงั้นน่ะ
ขี้เกียจขี้เกียจจะกวาดขยะก็ขี้เกียจ
เดินไม่ได้นี่คือปวดเมื่อย
น้ำอย่าตักมาแค่ถังเล็กๆก็ พาไม่ได้
เพราะอะไรคะ
มันหนักเดินไม่ได้เดินไม่ได้เลย
แล้ว ทำไมถึงเดินได้อะ
ทำไมถึงเดินได้เหรอ
อืม
ก็รอบะอะไรนี่น้องอาอิชานี่เขาบอก
ทีมงานนะคะ เอาไปให้มะทานนะคะ ค่ะมะทานได้กี่กี่วันคะมะมะลองเล่าให้ฟัง
ทานห้าห้าห้าซอง
ห้าสองอะไรบ้างสีอะไรบ้าง
ห้าซอง สีบอกสีเลยค่ะ
สีเขียววันแรก วันวันแรกสีเขียว
ค่ะ
วันที่สองสีฟ้าวันที่สามสีส้มแล้วก็กลับมาสีสีแดง
อ่า
ไม่ใช่ค่ะวันอาทิตย์สีแดงจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพู
อ่า
นะคะ
สีชมพูไม่มีเพราะ
ไม่มีใช่
อ่า
มีมีสี่
ใช่
อ่าอ่า
สี่สี่ชนิด
ค่ะหนูพูดเล่นหนูพูดเล่นสีชมพู
อ่าอ่าค่ะ
แล้วก็
ไม่มี
ทานไปวันแรกก็เดินไปครึ่งกิโลได้ไหม
ค่ะ อ่าวัน
วันแรกอะ
วันแรก
แรกซองแรกนะคะนะคะ คุณกบวันแรกคือซองแรกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดินได้หนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโลก็วันที่สองเดินไปได้สองกิโล
ค่ะ
เดินได้สองกิโล
ค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะจริงค่ะ
คือความ
เหรอคะ
คนอิสลามเขาไม่โกหก
จริงค่ะ
ใช่ค่ะกบมีความเชื่อ
ค่ะค่ะเขาไม่มี
เขาไม่
อิสลาม
ความ
โกหก
เนี่ยเขาจะไม่
โกหกเลยค่ะ
เขาไม่โกหกเพราะตอนนี้ขอดูอจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หาย
โกหกนะคะ
ดุลิลลา
ก็จะไปทำฮัจญ์
อัล
อืม
ที่นครเมกะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มัน
ลา
ก็ก็แช่งชั่วใช่ไหม
ค่ะ
แบบน้องน้องพัฒนาเขาชวนมาที่นี่แหละ
ค่ะ
ไปที่ศูนย์เขาที่หาดใหญ่ใช่ไหมเขา
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บอกว่าวันพรุ่งนี้ไปได้ไหมบอกว่าไปได้นี่ตอนนี้นี่จะดูไหมน้องกบจะดูไหมนี่
อ่าเมื่อวานเขาสมัครเมื่อวาน
ดูดูดูเดี๋ยว
จะดู
เขา
กบจะดู
ไหมนี่นี่
สมัครเขาสมัครเมื่อวานค่ะ
นี่อ่ะ
ทำไม่ได้เลยตอนก่อนทำนี้ทำไม่ได้เลย
เขาสมัครก่อนเข้างานหนึ่งวันคุณกบแล้วพามานี่เลย
เหรอเหรอ
ทำไม่ได้เลยตอนนี้เห็นไหมนี่วิ่งแล้วนี่นี่วิ่งแล้วนี่
อ่าอ่าค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะโอ้นี่คือสุดยอด
นี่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 โอ้
เพิ่งเจ็ดเพิ่งเจ็ดเจ็ดซองเท่านั้นแหละ
เจ็ดซอง
กินเจ็ดซอง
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 เจ็ดซอง
เจ็ดซองมีสีอะไรบ้าง
สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีแดง
สี่ซองสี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 นะคะ
กินเจ็ดซองกินสี่สี
แล้วทำไมถึงเชื่อพี่เขาล่ะ ตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกตอนแรกไม่ค่อย
เขาบอกว่ายังไงอ่ะ
เขาเขาไม่บอกว่ายังไงเขาบอกให้เอาไปดูใช่ไหมแบบกินก็ไม่ไม่
ไปดูอะไรให้ไปดูอะไร
ไปให้ไปดู
ให้ไปกินดูก่อน
ให้ไปรับประทานดูก่อนก็บอก
อ๋อให้ไปกินดูก่อน
เออให้รับประทานดูก่อนเขาบอก แบบแบบกะก็ไม่ไม่เชื่อเต็มร้อยว่าจะหายใช่ไหมแต่เกรงใจใช่ไหม
ค่ะ ทำดุลิลละนะอัลลอฮ์ให้
กะเกรงใจเขาพากลับมาจากมาเลเซียพากลับมาหนึ่งกล่องใช่ไหมพากลับมาบ้าเขาบอกทำไมล่ะกะ พาพากลับมาทำไม
กะนี่อยู่
ถึง
อยู่มาเลเซียอยู่
มาเลเซีย
อยู่มาเลเซีย
ประเทศมาเลเซียค่ะคนมาเลเซียนะคะค่ะ
แต่งงานที่โน่นไปแต่งงานที่นู่น
ค่ะคนมาเลเซียค่ะและ
ยี่สิบเจ็ดปีแล้วไปอยู่ที่นู่น
แล้วพี่เขาได้แนะนำให้ดูให้ให้กินอย่างเดียวเลย
ค่ะ ให้กินให้กิน
มั่นใจกินเลยขอให้มามีสุขภาพแข็งแรงนะคะกลับไปเอาซีดีแผ่นนี้ไปบอกเพื่อนๆเนาะนะคะต่อไปนี้คนก็จะเห็นมาในซีดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะบอกเพื่อนๆว่ากินดี
น้องรามะค่ะ
ยินดี
บอกต่อ
เอเจล
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด